สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมหน้าช่องดิมของชาวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอด EP 2กันนะครับ เมื่อวานเมื่อกี้นี้ผมได้เล่นนอกรอบผมเจอเหล็ก ประมาณเท่าไหร่นะ11ก้อน ผมก็เลย
เหล็กอะไร
เหล็กอันเนี้ย เป็นแท่งๆเนี่ย
อะไรวะ นะ
ใช้ไปหมดแล้วใช้ทำอันนี้
เห็นปะ
ใช้ทำอันนี้แล้วก็กรรไกร2 3
กรรไกรไว้ทำอะไร
กรรไกรเอาไว้ตัดขนแกะผมก็เจอแกะเนี่ย2ตัวผมก็เลยตัด มาสองตัว
ไหนดูดิ
แล้วแกะ อยู่หลัง อยู่ตรง แถวๆตรงนี้ อยู่ไหนว่า
แล้วมันตัดได้ไงวะ
น่ะ
โอ้ยเนี่ย
ตัวนั้นน่ะ
ไอ้เนี่ย ตัดแล้วมันยังไง เออไปดูการตัดขนแกะ
เนี่ย 2ตัวเนี้ย ตัวนึงอยู่ตรงนู้น
ตัดมันดิ
ขนงอกแล้วจึงจะตัดอีกเหรอไล่อย่างได้ที่นอนแล้ว ตัดไหม บงไงแอบฮะ
วิธีการตัดขนแกะกันอ้าว เอาตังค์ บอกเอามาตั้งนานแล้ว
แล้วผมก็ไปตัดไม้มาด้วย
นี่ไง วิ่งอ่าน
จุ
ใครอยู่ข้างนอกบ้าน
มืดแล้ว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 
เดี๋ยว
ฮะ
ใครอยู่ข้างนอกบ้าน
พ่อแม่ พี่โม พี่เฟิร์ส
อีกอย่างผมก็ไปขุดถ่านมานะครับหนึ่งผมทำทศ โอ้ยยังมีอยู่ในเตาอีกที่เผาเหล็ก
ล็อกประตูหน่อยมันจะเข้ามา
ไว้
อีก 1,000
เฮ้ยอย่า เอาไอ้โฟกเอามาโฟกหนึ่งเอามาไม่มีตังค์กินข้าวโฟก ไปเอากับไอ้โฟกมาดิโฟก เอามา โฟก เอามาอีกแบงค์50 บาทเร็วไม่มีตังค์กินข้าวแล้วตังค์
เวลาข้าปิดประตูเปิดปิดเปิด
เงินจินนี่โฟกเงินจินนี่
ไม่ใช่
ใช่จินนี่พี่ไป150
มานอน นอน
อย่าไปเอาเดี๋ยวเขาว่าพี่เอา
ก็ว่าไปสิ
ว่าพี่
บอกว่าพี่ขโมยของน้ำหอมมาไปดีกว่า
น้ำหอมมันถูกๆไป
ไงก็อยากได้
อุ้ยอย่าไปเอาไอ้เจ้า
ไม่ใช่ของเจนนี่แน่นอน
ของพี่อ่ะ
ฮ่าฮ่า
เอามามันจะของแม่พี่อันละ100หนึ่ง
ออกไปซะแล้ว
อย่ามาโกหกยายครีมไม่ถึงร้อย
ถึง
ไม่ถึง
40 บาท
อีกกองหนึ่ง จัว ตัว ไม้เหลือน้อยแล้ว เอ้ยอย่าง ที่ขวานไม้ ไม่ต้องสงสัยหายไปไหนพังไปแล้ว พังไปกับ อันนี้ไม้ที่ตัดมา โง่เกลียว
เอารูปโปรไฟล์ออกดีกว่าคนจะกลัว
อะไร เอาอะไรออก เยอะ
จะเปลี่ยนโปรเฟซบุ๊ก
มีทำไมแถวนี้เป็น ไม้ขาวหมดเลยอ่ะ ใส่ไม้โอ๊กถูกตัดไปหมดแล้ว
ใช่ มั้ง
มั้ง
<laughs>
พูดไม่เพราะ ตะกี้นี้พูดอะไรนะ
ไอเวน
ไอ้
ว่าเป็นหยังเขาเข้าใจ
เขาบอกเข้าใจ ข่อยบอกเข้าใจ
เห็นยังกันละกะดีดีนี่
ทุก มาเล่นด้วยกันเปล่า
ไม่
No มาเหอะมาเหอะ
ไม่ขี้เกียจเล่นแบบมีหัวใจ โจะโจะ โจะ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 
ทำไมไม่ชอบเล่นแบบมีหัวใจ
เล่นอยู่เลยล่ะ
เพราะว่ามันแจกของไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ
ใจเดียว
นั่นแหละคือคนกาก เล่นแต่โปนั่นคือคนกาก เนาะท่านผู้ชม แน่จริงเขาเล่น Survival กันแล้ว ลูกผู้หญิงจริงเปล่าฮะ มาตัดกันเลย โอเค ตกแต่งบ้านสักหน่อย เฮ้ยแถวนี้ทำไมมีแกะเยอะจังวะ แปว
Let it go
ปล่อยมันไป
Let
อย่างที่เป็นอย่าได้ไปเกลียดมัน
ห้องนี้มันเหม็นอับอ่ะ โอ้ยหอมขึ้นมาหน่อยนึง
โฟกพอแล้วมันเข้าปาก
มันเข้ารูตูด
คุณจำลองพระสูตรขมิ้น
อาตมานั่งอยู่คนเดียว นั่งปั่นเงี้ยวเงี้ยวบ่าไม่ยัง อาตมานั่งอยู่คนเดียวนั่งปั่นกระเจียวเคี้ยวหมากฝรั่ง ปฏิได้อันนี้มาเนี่ย ชุบ จะพอไหมนอจะพอไหมนอ จะพอไหมนอจะพอไหมนอ เดิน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 
เร็วแบตจะหมดแล้ว
เอาแบนมาแล้วเหรอ
มันจะหมดแล้ว
ตัวเองหมดแล้วเหรอ ต้อง ฟิง แวว ถ้าเกิดเราทำครอบนี้เสร็จเราจะจบคลิปกันเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี